มาแล้วนะครับขบวน ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทาง กรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นขบวน ดีเซลรางนะครับ นี่นะครับเป็นขบวนดีเซลรางทั้งขบวนเลยนะครับ กำลังจะผ่านบริเวณ จุดตัดทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์คัมมินนะครับ NTA 855R1 นะครับ ขนาด 350 แรงม้าแบบอิสระนะครับ ที่ 2,100 รอบต่อนาทีนะครับ วันนี้พ่วงกันมา 3 คันนะครับ เป็นรถนั่ง ปรับอากาศชั้น 2 นะครับ ทั้งขบวนเลย คันนี้เดี๋ยว หลีกเข้าทาง 2 นะครับ นี่นะครับหลีกเข้าทาง 2 นะครับ หลีกให้กับรถเร็ว ขบวนที่ 172 นะครับ ต้นทางสุไหงโกลกนะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับ จะเข้ามา ผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับหลีกเข้าทาง 2 ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานี เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้น 2 ทั้งขบวนเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ